สวัสดีค่ะ ครูชื่อ ครูณัฐฐาพรทิสาคร หรือครูน้ำฝน สอนวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องเสียงพยัญชนะต้นกันค่ะ โดยมีจุดประสงค์คือ เพื่อให้นักเรียนสามารถจำแนกเสียงพยัญชนะต้นได้ถูกต้องค่ะ เสียงพยัญชนะต้นจะอยู่ต้นพยางค์และอยู่หน้าสระ แบ่งออกเป็นสองประเภทคือ พยัญชนะต้นเดี่ยวและพยัญชนะต้นประสมค่ะ พยัญชนะต้นเดี่ยวคือ พยางค์หรือคำที่มีพยัญชนะต้นตัวเดียว หรือเสียงเดียว มาดูกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างจากคลิปวิดีโอเรื่องเสียงพยัญชนะที่จัดทำขึ้นโดยสยามรีวิวกันเลยค่ะ
รูปและเสียงพยัญชนะในภาษาไทย พยัญชนะไทยมี สี่สิบสี่ รูป แต่รูปพยัญชนะ สี่สิบสี่ รูปไม่ได้แทนเสียงพยัญชนะ สี่สิบสี่ เสียง เสียงพยัญชนะไทยมีแค่ ยี่สิบเอ็ด เสียง เพราะว่าพยัญชนะหลายรูปมีเสียงซ้ำกัน เช่น ยอหญิง ยอยักษ์ ออกเสียงไม่ต่างกัน เราใช้เครื่องหมายนี้เป็นเครื่องหมายแสดงเสียง รูปยอหญิงกับยอยักษ์ออกเสียงเยอะ รูปและเสียงพยัญชนะไทยมีอะไรบ้าง รูปกอไก่เสียงเกอ รูปขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง เสียงเคอ รูปงองู เสียงเงอ รูปจอจาน เสียงเจอ รูปชอชิง ชอช้าง ชอเชอ เสียงเชอ รูปซอโซ่ ซอศาลา ซอฤาษี สอเสือ เสียงเซอ รูปยอหญิง ยอยักษ์ เสียงเยอ รูปดอชดา ดอเด็ก เสียงเดอ รูปตอปะตัก ตอเต่า เสียงเตอ รูปถอฐาน ทอมนโท ทอผู้เฒ่า ทอถุง ทอทหาร ทอธง เสียงเถอ รูปนอเนน นอหนู เสียงเนอ รูปบอใบไม้ เสียงเบอ รูปปอปลา เสียงเปอ รูปผอพึ่ง พอพาน พอสำเภา เสียงเพอ รูปฝอฝา ฟอฟัน เสียงเฟอ รูปมอม้า เสียงเมอ รูปรอเรือ เสียงเรอ รูปลอลิง ลอจุลา เสียงเลอ รูปวอแหวน เสียงเวอ รูปหอหีบ หอนกฮูก เสียงเฮอ และรูปออ่าง เสียงเออ รวม สี่สิบสี่ รูป ยี่สิบเอ็ด เสียง ทำไมพยัญชนะไทยมีเสียงซ้ำกัน ในอดีตพยัญชนะไทย สี่สิบสี่ ตัวเสียงไม่เหมือนกันเลย เช่น ยอหญิงออกเสียงขึ้นจมูก กับยอยักษ์ออกเสียงไม่ขึ้นจมูก ยอหญิงออกเสียงเงีย ยอยักษ์ออกเสียงเยอะ ต่อมาคนออกเสียงเงียขึ้นจมูกน้อยลง จนกลายเป็นเสียงเดียวกับยอยักษ์ ปัจจุบันยอหญิงกับยอยักษ์จึงออกเสียงเหมือนกันคือเสียงเยอะ พยัญชนะมีเสียงซ้ำกัน เพราะมีการเปลี่ยนแปลงเสียงจนมาซ้ำกับอีกเสียงหนึ่ง ปัจจุบันพยัญชนะไทยจึงมี สี่สิบสี่ รูป ยี่สิบเอ็ด เสียง
ขอบคุณวิดีโอของครูป่านและครูอู๋ด้วยค่ะ ที่ได้จัดทำคลิปความรู้ดีๆให้นักเรียนได้มาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม เป็นคลิปวิดีโอที่ดีมากๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ จากที่ไปชมคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ เด็กๆสามารถจำรูปและเสียงพยัญชนะต้นเดี่ยวได้ไหมเอ่ย ต่อไปนะคะ เราจะมาต่อด้วยพยัญชนะต้นประสมกันค่ะ เสียงพยัญชนะต้นประสมคือ หน่วยเสียงพยัญชนะต้นสองเสียงที่ประสมกับสระตัวเดียวกัน แบ่งได้ดังนี้คือ อักษรควบและอักษรนำ อักษรควบที่เป็นอักษรควบแท้ คือ พยัญชนะสองตัวเขียนเรียงกันอยู่ต้นพยางค์และใช้สระเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียงกล้ำเป็นพยางค์เดียวกัน เช่น คำว่ากราบ ออกเสียงเกรอ คำว่ากวาง ออกเสียงเกว คำว่ากล้วย ออกเสียงเกลอ และคำว่าควัน ออกเสียงเขว อักษรควบที่เป็นอักษรควบไม่แท้ คือพยัญชนะที่มีตัวรอควบอยู่ด้วย แต่ไม่ออกเสียงตัวรอ หรือมิฉะนั้นก็ออกเสียงเป็นเสียงเสเช่น จริง เสียงเจไซเสียงเส เศร้า เสียงเส สร้าง เสียงเส และทราบ เสียงเส อักษรนำ คือ คำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว ประสมสระเดียวกัน พยัญชนะตัวหน้าเป็นหอนำ และอนำ ออกเสียงพยางค์เดียว ไม่ออกเสียงหอหรืออ หอนำ เช่น หนาว เสียง เน แหวน เสียง เว หมู เสียง เม หงาย เสียง เง อนำมีสี่คำ คือ อย่า อยู่ อย่าง อยาก ซึ่งทั้งหมดออกเสียงเยอะ ตัวอย่างพยัญชนะต้นเสียง เขาสร้างบ้านหลังใหญ่อยู่กลางทะเลทราย เขา เสียงเขอะ สร้าง เสียงเสอะ บ้าน เสียงเบอะ หลัง เสียงเลอะ ใหญ่ เสียงเยอะ อยู่ เสียงเยอะ กลาง เสียงเกลอะ ทะ เสียงเถอะ เล เสียงเลอะ ทราย เสียงเสอะ สรุปจากตัวอย่างข้างต้น มีเสียงพยัญชนะต้นทั้งหมด หก เสียง ซึ่งนับเสียงซ้ำแค่หนึ่งครั้ง เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียน สำหรับเรื่องพยัญชนะต้น พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ